เอสันอันวาเรสย้ายสู่เวสต์แฮมข้อตกลงทางวาจากับอาแจกสำหรับแพ็กเกจทั้งหมดประมาณ สามสิบสี่ถึงสามสิบห้า ล้านปอนด์ อันวาเรสจะบินไปลอนดอนในอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าเพื่อรับการทดสอบทางการแพทย์และเซ็นสัญญา ฮอฟเฟนไฮม์เตรียมเซ็นสัญญากับวาลเวกฮอร์จากเบอร์ลี่แบบยืมตัวหนึ่งฤดูกาลหลังจากกลับจากการยืมตัวไปที่แมนยูในฤดูกาลที่แล้ว ยังไม่เริ่มฤดูกาลใหม่ก็เจ็บซะแล้ว เชลซียืนยันว่าคริสโตเฟอร์ เอ็นคุนคูเข้ารับการผ่าตัดอาการบาดเจ็บที่เข่าในชิคาโก การเซ็นสัญญาใหม่อาจใช้เวลาไม่เกิน สิบหก สัปดาห์ Here we go ตำนาน อันเดรส อินิสตาเซ็นสัญญากับเอมิเรตคลับ เอฟ ซี ในสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ เขาจะมาถึงดูไบคืนนี้ อินิสตาจะลงนามในสัญญาเช้าวันอังคารนี้ โดยจะมีผลจนถึงเดือนมิถุนายน สองพันยี่สิบสี่ พร้อมออปชั่นจนถึงปี สองพันยี่สิบห้า เกป้ามาแวลสอลาเชลซี บาเยิร์นได้เพิ่มเคพอในรายการตัวเลือกสำหรับผู้รักษาประตูคนใหม่ ได้รับการยืนยันเขาเป็นชื่อที่ชัดเจนโดยโทมัส ทูเคิล เชลซีและบาเยิร์นจะคุยกันเร็วๆนี้ เพื่อทำความเข้าใจหากเป็นไปได้ในการตกลงเรื่องข้อตกลงและสัญญา เวสต์แฮมบรรลุข้อตกลงกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสำหรับแฮร์รี่แม็กไกวด้วยค่าตัว สามสิบ ล้านปอนด์ ข้อตกลงทางวาจาถือเป็นที่สิ้นสุด ประเด็นสำคัญเกี่ยวกับโครงสร้างข้อตกลง ยังอยู่ระหว่างการหารือแต่ขณะนี้มีการตกลงค่าธรรมเนียมแล้วตามข้อมูลของสกาย เงื่อนไขส่วนบุคคลจะมีการหารือในเร็วๆ นี้ เลสเตอร์ซิตี้บรรลุข้อตกลงยืมตัวเซซาเรกาซาเดอีจากเชลซีแล้ว ตามที่เปิดเผยเมื่อช่วงเช้า ข้อตกลงในสถานที่และการแพทย์ในสัปดาห์นี้ หากทุกอย่างเป็นไปตามแผนเชลซีเชื่อว่ามอเรสเคอร์จะมีความสำคัญอย่างยิ่งในการช่วยให้กาซาเดอีพัฒนาแนวทางที่ดีที่สุด กาลาตาซารายเพิ่งลงนามในเอกสารเพื่อทำข้อตกลงเตเต้ สัญญา สี่ ปีที่ตกลงกันไว้เงินเดือน สองจุดห้า ล้านยูโรต่อฤดูกาลประกาศในวันพรุ่งนี้ เตเต้เข้าร่วมในฐานะฟรีค่าตัว เป็นทางการ แมตต์เทอร์เนอร์เข้าร่วมนอตติงแฮมฟอเรสต์ข้อตกลงถาวรจากอาร์เซนอล